สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับ การเปลี่ยนรูปภาพของปกนะครับ รายงานผลการปฏิบัติงานสำหรับปีงบประมาณ 2564 นะครับ โดยที่ในไฟล์นะครับผมที่ลงให้วันนี้นะครับ ก็จะเป็น ไฟล์ที่เป็นปกอยู่ 5 สีนะครับ ก็จะมีสีแดงนะครับ ปกหน้าปกหลังนะครับ สีเขียวนะครับ สีชมพูอมม่วงนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็สีส้มนะครับ คุณครูท่านไหนสนใจใช้สีไหนนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ คราวนี้ผมขออนุญาตนะครับ วันนี้วัน จันทร์ เนาะ ใช่ไหม อ่ะวันนี้โทษทีครับ วันนี้วันพุธนะครับ วันพุธขออนุญาตใช้เป็นปกนี้นะครับ เป็นการที่จะมายกตัวอย่างนะครับ ให้คุณครูดูนะครับ วิธีการเปลี่ยนรูปของเราครับ ในสไตล์เราก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดคุณครูท่านไหนเคยเปลี่ยนแล้ว เป็นอยู่แล้วก็สามารถไปแก้ไขได้เลยนะครับ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็สามารถทำตามกันไปได้ตามคลิปนี้เลยนะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็ให้คุณครูนะครับ เตรียมรูปไว้2รูปก่อนนะครับ ก็คือรูปที่จะไว้ตรงกลางนะครับ กับรูปของคุณครูเองนะครับ ที่จะเปลี่ยนไว้อยู่ในกรอบหกเหลี่ยมนะครับ พอเตรียมเสร็จแล้วคุณครูก็มาเริ่มกันเลยครับ วิธีการคือนะครับ กดไปที่แทรกนะครับ แทรกตัวรูปภาพนะครับ แล้วก็กดที่อุปกรณ์ก็คือตัวเครื่องของคุณครูนะครับ ของผมเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็รูปภาพสำหรับทำปกต่างๆครับ วันนี้เราจะมาใช้รูปอันนี้ดีกว่านี่ นะครับ เป็นการสอนเปรียบเสมือนการสอนออนไลน์นะครับ เราได้ภาพมาแล้วนะครับ เราก็เลื่อนภาพนะครับออกมาหน่อยนะครับ ภาพ ก็จะอยู่ทรงประมาณเลื่อนภาพออกมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เอาตัว ชิ้นงานนะครับ ที่เป็นรูปสีเทาที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับไปคลิกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นคลิกขวาครับ แล้วก็นำมาไว้หน้าสุดครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็นรูปของเรานะครับ ถูกเชฟหรือถูกรูปทรงนะครับ ที่เราต้องการจะเปลี่ยนนะครับ วางทับอยู่นะครับ ทางนั้นเบื้องต้นเราก็ขยายรูปของเราครับ ให้ใหญ่ก่อนนะครับ เพื่อที่จะครอบคลุมนะครับ พื้นที่ สีเทาทั้งหมดนะครับ ขยายให้ใหญ่ก่อนนะครับ คุณครูก็เลือกไฟล์มาให้เหมาะสมหน่อยนะครับ อันนี้นะครับ พอดูเสร็จปุ๊บเรียบร้อยประมาณนี้นะครับ ก็จะอยู่ได้ ถ้าเผื่อคุณครูอยากดูรูปนะครับ ให้คุณครูกด คลิกตรงหัวมุมนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นรูปนะครับของคุณครูนะครับ ประมาณนี้ เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีกรอบสีเทากับรูปที่คุณครูไปทับอยู่ ก็จะพอเห็นลางๆอยู่นะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมอาจจะเปลี่ยนเป็นสีที่เข้มขึ้นคุณครูอย่าเพิ่งตกใจนะครับ พื้นที่สีเทา คุณครูจะได้เวลาเปลี่ยนจะได้มองเห็นได้ง่ายขึ้นนะครับผมวางประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะเห็นนะครับ คราวนี้รูปของลูกศิษย์เราก็จะ ถูกทับหน่อย เพราะฉะนั้นเราก็เลื่อนมาก่อนเลยนะครับ เพื่อยังไงเดี๋ยวเราจะไปทับ อันนี้อยู่แล้วครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมใช้วิธี ประมาณนี้ หลังจากนั้นนะครับ พอได้ในตำแหน่งที่เราโอเคแล้วนะครับ ให้กด Ctrl นะครับ ที่คีย์บอร์ดของคุณครูนะครับ ก็คือตัวแป้นพิมพ์นะครับ ที่อยู่ด้านซ้ายล่าง จะเขียนว่า Ctrl CTRL นะครับ กดค้างไว้นะครับ ตัวลูกศรที่เป็น4ทิศนะครับ จะถูกเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ให้กดค้างไว้นะครับ กดค้างไว้ปุ๊บ แล้วก็มาเลือกในตำแหน่งที่เราอยากจะไปเปลี่ยน หลังจากนั้นเราก็จะได้2รูปใช่ไหมครับ เราก็จะมีเครื่องมือขึ้นมาให้2อันนะครับ ให้เลือกรูปแบบรูปร่างนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ไปที่ประสานรูปร่างนะครับ หลังจากนั้นก็ตัดจุดร่วมครับ เราก็จะได้รูปนะครับคุณครูมาแล้ว นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็หยิบ ชุดนะครับที่เป็นหกเหลี่ยมของเรานะครับ เอาเฉพาะรูปนะครับหกเหลี่ยมนะครับ ออกมาไว้ข้างนอกก่อนนะครับนี่ลากออกมาหรือจริงๆแล้วคุณครูเอารูปหกเหลี่ยมเนี่ยครับออกมาก่อนตั้งแต่แรกนะครับ ก็จะดีกว่านะครับ อันนี้อาจจะข้ามขั้นไปนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นคุณครูก็เอารูปหกเหลี่ยมมาวางไว้ข้างนอกก่อน แล้วคุณครูค่อยไปเปลี่ยน รูปทรง ที่ผมสอนเมื่อสักครู่นี้นะครับพอเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาเปลี่ยนรูปทรงด้านในหกเหลี่ยมกันนะครับ ผมทำเป็นเชฟนะครับ สีเทาไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับแทรกครับ แทรกรูปภาพครับ แล้วก็อุปกรณ์ภาพนิ่งนะครับ แล้วก็ ที่เดิมครับ อันนี้เป็นคุณครูท่านนี้นะครับ เสร็จปุ๊บรูปก็จะโหลดเข้ามานะครับ ก็เอารูปมาอยู่ใกล้ๆกันนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นกดตัวเชฟนะครับ1คลิกที่เชฟสีเทาหกเหลี่ยม หรือว่ารูปทรงสีเทาหกเหลี่ยม1ครั้งครับ กดคลิกขวาครับ แล้วก็นำมาวางไว้หน้าสุดนะครับ หลังจากนั้นเราก็เลื่อนรูป ของเรานะครับ ให้ไปอยู่ใน ทรงกรอบหกเหลี่ยมอันนี้นะครับ ว่าจะประมาณไหนประมาณนี้ ถ้าคุณครูอยากรู้ว่าอยู่ในกรอบไหมคุณครูลองกดคลิกค้างไว้นะครับ ที่จุดอันนี้ครับ กดค้าง แล้วก็ลากขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเงาด้านหลังบางๆอยู่ กับเงาด้านหน้า ก็ประมาณครับว่าอยู่ประมาณไหน ผมเลือกอยู่ประมาณนี้ อยากให้คุณครูอยู่ตรงกลางนะครับ ให้เห็นเต็มตัวนะครับ หลังจากนั้นครับกด เลือกรูป1ครั้งนะครับ แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้นะครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะสี่ทิศทางจะเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายบวกกดเลือกครับ เราก็จะได้รูป2รูปนะครับ หลังจากนั้นเช่นเดิมครับเรามาเลือกที่รูปแบบรูปร่างนะครับ เลือกที่รูปการผสานรูปร่างตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตัดจุดร่วมครับเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้น คลุมนะครับรูปคุณครูทั้งหมดนะครับ ลองกลับเข้ามา เห็นไหมครับความแตกต่างนะครับ กรอบของเราไปอยู่หลังรูป แต่รูปของเรามาอยู่หน้ารูปก่อนหน้านั้นนะครับ วิธีการคือ ให้เราคลุมนะครับ รูปทั้งหมดนะครับ ที่เป็นอันนี้นะครับ กดคลิกขวา1ครั้งครับ แล้วก็นำมาไว้หน้าสุด เท่านั้นเองครับง่ายๆ แล้วก็นำกลับเข้าไปวาง คราวนี้ก็จะเรียบร้อยแล้วครับ คุณครูก็บังลูกศิษย์เราหน่อยนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ ไม่จำเป็นต้องตำแหน่งเดิมหมดก็ได้นะครับคุณครูเอาที่ เหมาะสมและสวยงามนะครับ ผมวางประมาณนี้นะครับ ภาพออกมาก็จะประมาณเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับวิธีการแก้ไขง่ายๆ เพียงแค่ไม่กี่คลิกนะครับ ส่วนนอกเหนือจากนั้นพวก เนื้อหานะครับ ผมได้ล็อกนะครับ ตัวหนังสือไว้ให้คุณครูหมดแล้วนะครับ คุณครูก็สามารถพิมพ์เปลี่ยนแก้ไขได้เลยนะครับ เพราะว่าผมนำฟอนต์มาให้เลื่อนนะครับ เลื่อนเงินเดือน นะครับ คุณครูก็จะได้ไฟล์ ส่วนอันไหนก็ตามนะครับ ที่เป็นตัวหนังสือ คุณครูไม่ต้องไปเปลี่ยนฟอนต์ไม่ต้องทำอะไรทำหน้าที่พิมพ์อย่างเดียวครับ ปกสวยนะครับ เรียบร้อยเห็นไหมครับ หลังจากนั้นคุณครูก็มาแก้ที่ปกหลัง ส่วนปกหลังคุณครูก็ไปพิมพ์เปลี่ยนชื่อโรงเรียนนะครับ สังกัดของคุณครูให้เรียบร้อยครับ แค่นั้นก็เรียบร้อยแล้วครับ พออยากจะพิมพ์นะครับ ก็ไม่ต้องพิมพ์ครบทุกหน้านะครับ กด Ctrl P นะครับ หรือว่ากดคำว่า ไฟล์นะครับ แล้วก็เป็นการ พิมพ์นะครับ ตะกี้นี้อยู่หน้าที่เท่าไหร่นะครับ หน้าที่3และหน้าที่4นะครับ ก็คุณครูก็ไปเลือกสไลด์ที่จะพิมพ์เป็นสไลด์ที่3ถึง4นะครับ รอสักพักหนึ่งครับ ตัวอย่างเขาก็จะขึ้นมานะครับ กดด้านนอกนิดหนึ่งนะครับ ก็เห็นไหมครับ จาก10ภาพก็จะเหลือแค่2ภาพแล้วคุณครูกดพิมพ์ได้เลยนะครับ แค่นี้ครับวิธีการเปลี่ยน ไฟล์ง่ายๆ แล้วก็วิธีการ ปรับแก้ไขของเราจะคิดมาให้เสมอครับ เพื่อให้คุณครูใช้งานได้ง่ายขึ้นสำหรับปกนี้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ